กระดูกแกนกลางชื่อว่าเอ็กซ์เซลเทนิลกลอนมีทั้งหมด80ชี้แบ่งได้เป็น7กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเทนิลโบนกระดูกกระโหลกศรีรษะแบ่งได้เป็นซอนข้อพอรายอท่อออสซิบิท่อเออเทมเปอร์ลสติโนยแล้วก็เอ็กโอยค่ะกลุ่มที่สองนะคะก็คือ เชียวโบนเป็นกระดูกใบหน้าก็จะแบ่งเป็น14บสชิ้นอย่างแรกเลยก็คือไซโอมาติกโบนไลค์มอโบนนักซอโบนเนฟซิล่าอินเซียคอนชาอูเมอร์โบนพาราทีโบนแล้วก็แบนดิเบิลค่ะกลุก่ม <S ess uch> ที่3นะคะก็คือเอียร์ออกซ์เคิลก็คือกระดูกหูก็จะแบ่งได้เป็น3ลักษณะก็คือ กระดูกคอนเมาเลียดกระดูกท่ามอินพัสกระดูกโคนเซฟีค่ะกลุ่มที่สี่นะคะก็คือไฮออยโบนก็คือกระดูกคนลิ้นก็จะมีเส้นเอ็นที่มีชื่อว่าสไตรโลไฮออยโกลิแกมที่ยึดติดกับไซลอยโคเซดของเซนทรอลค่ะท่้านะคะก็คือวีเีบาคัชสิิฟิเคชันก็คือกระดูกสันหลังค่ะ ก็จะมีเซเวียคอเวทีบ้ากระดูกสันหลังส่วนทอก็จะมี7ชิ้นชิ้นที่1กับชิ้นที่สองกับเเป็นชิ้นที่ไม่ปกติเพราะว่าชิ้นที่1นึ่ไม่มีบอดี้ชิ้นที่2เด้น,นออกออกมาส่วนชิ้นที่เก็คือจะมีสไปนัสโพเซกแง่งเดียวค่ะ แล้วก็ทอรอ์ซิสบทีบ้าก็คือกระดูกสันหลังส่วนอกลามบ้าบทีบ้าก็คือกระดูกสันหลังส่วนเอวแล้วก็ซาทัมก็คือกระดูกกระเบนเนธแล้วก็ค็อกซิค,ค่ะก็คือกระดูกต้นกบค่ะกลุ่มที่6นะคะก็คือลิบเป็นกระดูกชี้โครงก็จะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มหนึ่งนะคะชูลิบกระดูกซี่โครงชิ้นที่หนึ่งถึงเจ็เป็นลิบจริงค่ะ สองนะคะก็คือฟอสลิปกระดูกซี่โครงชิ้นที่8ถึง10เป็นหลิปฟอมค่ะส่วนที่3นะคะคือฟอสซิลกระดูกซี่โครงชิ้นที่11ถึง12เป็นหลิปร้อยค่ะกลุ่มที่7นะคะก็คือสเตอร์นัมเป็นกระดูกหน้าอกซึ่งแบ่งได้เป็นสามส่วนค่ะส่วนแรกนะคะก็คือมานูเดียม ส่วนที่สองน,นะคะก็คือ body of sternum ส่วนที่สน,นะคะก็คือซ i ่ครงโปร p p e i c u l a s e <Madonna> ้างนาฟอมนางฟ้า่ารัวกแวนี้จะเป็นตัวรับน้ำทางตัวทั้หมดต่อไปก็จะเจะป็นเวทาง